โอ้มันสวยจริงๆเลยอ่ะ ตายแล้วละลายเนี่ยคุณตาจะขายได้ไหมเนี่ย
ไลฟ์สดอยู่
เอา แล้วก็ไม่บอก
อ่ะฮะเดี๋ยวรอผู้ชมสักแป๊บหนึ่ง อ่าพี่อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ที อ่าตัวนี้จะเป็นรางคอลเลกชันสาม ผมจะมาดูวิถีการยิงแล้วก็ความแรงของของลูก ความลื่นแล้วก็เสียง อ่าต้าฝากแชร์หน้าเฟซให้ทีหนึ่ง ฝากแชร์ไปทีหนึ่งครับ
จะเป็นตำ
ตัวนี้จะเป็นลูกห้ามิลนะยาวสี่สิบเซนเป็นหัวฟอก อ่าก็มาดูพร้อมกันเลย
ไม่ต้องขึ้นมาแม่
ว่าระบบมันเป็นยังไง
ถ่ายวิดีโออยู่
ตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์สามสิบห้าเซนนะฮะ ตัดยางตัวนี้อยู่ที่สิบสี่มิลเอ้ยสิบสี่เซน ยางสิบสี่มิลระยะชักตัวนี้อยู่ที่หกสิบห้า ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันสามนะฮะ ฝากแชร์ให้ทีฮะ ให้ช่างรักขาย ดีๆหน่อย <laughs> อ่าเป็นปีกสามสิบห้าเซน เดี๋ยวจะยิงให้ดูว่ามันยิงได้ไหมไอ้รางตัวเนี้ยไอ้รางที่ ที่ผมจะเอามาทำเป็นคอลเลกชันสามเนี่ย เพิ่งตีขึ้นเสร็จ สเปครางตัวนี้อยู่ที่ ความกว้างนะฮะอยู่ที่สิบแปดลึกไปยี่สิบสี่ ตัวนี้จะใส่ลูกดอกห้ามิลและ สี่จุดห้า เป็นหลัก เดี๋ยวจะ test ให้ดูฮะ อรอผู้ชมสักแป๊บหนึ่ง ลาไอยะไอรางตัวนี้ยาวอยู่หนึ่งเมตรชักอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าครับ คือข้อดีของคอลเลกชันสามตัวนี้คือลูกมันไม่สามารถออกข้างบนได้ ลูกลูกจะถูกวิ่งกับรางอย่างเดียววิ่งตามลูก ตัวนี้ฮะ ดู ลูกมันไม่สามารถขึ้นข้างบนได้ ลูกไม่สามารถออกจากรางได้ถ้าเราไม่ออกด้านหน้า ตัวนี้คือตัวคอลเลกชันสาม เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาถ่ายให้ฮะ เดี๋ยวผมจะได้ใส่ไกลให้ดูว่าเป็นยังไง
หันมาก็ตกใจเลย
อืม
ไหนอะ
อันนี้ก่อนถ่ายพ่อก่อนถ่ายระบบไกลระบบอะไรก่อน
ข้างหลัง
การใส่ลูก การใส่ลูกตัวนี้จะใส่มาด้านหน้าได้อย่างเดียวนะฮะ จะใส่อย่างนี้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วจะใส่อย่างนี้เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ลูกจะโดนใส่จากด้านหน้า ลูกจะโดนสอดจากด้านหน้ามา สอดจากรูเข้ามา อย่างนี้ฮะ ลูกจะโดนสอดเข้ามา แล้วก็มาเข้าไก่ เซฟ ลูกจะเข้าไกลอย่างนี้ฮะ ลูกจะไม่สามารถออกด้านบนได้เหมือนปกติแล้ว คอลเลคชันสาม จะยิงที่ปีก roller สามสิบห้าเซน ชักตัวนี้อยู่ที่หกสิบห้านะฮะนี่คือตัวทดลอง ลูกไม่สามารถลงออกข้างล่างได้ นอกจาก ปล่อยไปข้างหน้า อย่างเงี้ย อ่าเนี่ย คือข้อดีของ Protection สาม คือลูกจะไม่สามารถบินบินขึ้นบนได้ จะถูกบังคับให้วิ่งตามรู
เดี๋ยวนะ
ลูกจะวิ่งตามรู อ่ะเดี๋ยวเทสให้ดูแม่บ้านอยู่ข้างหลังครับ อันนี้จะดูความแรงของลูกแล้วก็วิถี วิถีเป้า ตัดยางแค่สิบ สิบสี่มิลครับตัวนี้ ตัดยางแค่สิบสี่มิลระยะชักอยู่ที่หกสิบ หกสิบห้า อ่ะดูกันครับ จะยิงใส่ อ่า ตรงสีขาวๆฮะอันนี้เป็นลูกดอกห้ามิลความแรงมาฟังเสียงแม่มาอยู่ตรงนี้ อ่าเสียงของ
การฟังเสียงก่อน
ของของรางว่ามันเป็นยังไง อ่ะตรงครับยิงตรงขาวๆนะ
ซูมไหมอ่ะ
ไม่ต้องซูม มาดูลูกแล้วมันเข้าลึกไหม ลูกดอกห้ามิล ลูกลูกวิ่งไม่จะไม่มีเสียงเลยมาตอนนี้ต่อให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกนะ เดี๋ยวจะมาเช็คระบบการวิ่งต่อ ไป ลูกดอกตัวนี้ จะมีตั้งแต่ สิบ สิบเซนสิบห้าเซนยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบนะฮะจะทำให้ มีทุกระดับว่ามันจะตัวไหนมันจะยิงดี ใส่ลูกก็ ใส่จากรูด้านหน้านะฮะคอลเลคชันสาม ลูกมันจะไม่ สามารถออกมาจาก จากนอกได้ ลูกมันไม่สามารถปีนออกมานอกอ่าร่องด้านบนได้ นะฮะ อ่าด้านนี้นะด้านนี้
เอ้า
อ่า ต่อดิ
อ่ะ
เนี่ยลูกลูกมันไม่สามารถออกมาอ่าด้านล่างของรางได้มันจะวิ่งตามรูอย่างเดียว อ่าอีกทีหนึ่งแม่ <coughs> โอเคฮะ น้ำหนักตัวนี้ประมาณ น้ำหนักตัวนี้อยู่ประมาณสักสองโลนิดๆฮะสองน่าจะสองสองโลสามสองโลสี่ประมาณนี้เพราะมันสั้น ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบ ประมาณร้อยสี่สิบฮะ มาดูใกล้ๆแม่ลืมเลย เขาบอกว่าใส่ด้านหน้าตัวเองบอกตัวเองมันจะมายัดด้านอะไรเหมือนเดิม อ่าเนี่ยกระแทกเข้าไกลไปแล้ว ลูกลูกจะวิ่งตามรูเลยลูกจะไม่กระดุกกระดิกเลย อ่ะรอดูอีกลูกนึง โอเคครับผม โอเซฟอยู่ ลูกวิ่งดีฮะ ลูก ลูกวิ่งอ่าไม่มีเสียงเลย อ่ะโอเคฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กับอ่าคอลเลกชันสามที่จะออกจำหน่าย ถูกใจใครหรือเปล่าฮะกับตัวนี้ โอเคครับขอบคุณครับ